ในโลกที่ภัยคุกคามทางทหารเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยก็ไม่ยอมน้อยหน้า ปี 2026 นี้กองทัพไทยได้เปิดตัวระบบจรวดนำวิถี Type 85 IIM รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่ามันสามารถทำลายรถถังสมัยใหม่ได้ภายในไม่กี่วินาที สมรรถนะเหนือชั้นแถมราคาก็ทำให้หลายประเทศต้องเหลียวมอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกว่าแท้จริงแล้วมันคุ้มค่าขนาดไหน และราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTOS ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเทคโนโลยี รถยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก ถ้าชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆนะครับ Type 85 IIM หรือที่รู้จักกันว่าเป็นจรวดนำวิถีต่อสู้รถถังรุ่นใหม่ของกองทัพไทย ถือเป็นหนึ่งในโครงการอัปเกรดที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 จุดเด่นของมันอยู่ที่ความสามารถในการเจาะเกราะของรถถังยุคใหม่ที่ติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบเอราได้อย่างสบายและยังออกแบบมาให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศหลากหลายแบบในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นป่าดงดิบที่ซับซ้อน พื้นที่ราบหรือแนวชายแดนที่เต็มไปด้วยภูเขาสูง สำหรับรุ่น Type 85 II เดิมนั้นแม้จะมีประสิทธิภาพที่ดีในช่วงที่ผ่านมา แต่กองทัพมองเห็นความจำเป็นที่จะต้องยกระดับเพื่อให้ทัดเทียมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ของประเทศรอบข้าง นั่นจึงเป็นที่มาของ Type 85 IIM รุ่นปรับปรุงใหม่ที่เพิ่มทั้งพิสัยการยิง ความแม่นยำ และระบบควบคุมการยิงแบบอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ ในด้านสมรรถนะรุ่นใหม่นี้สามารถทำการยิงได้ไกลกว่าเดิมมาก จากเดิมประมาณ 3 กิโลเมตร ขยับไปถึงเกือบ 5 กิโลเมตร ทำให้ทหารสามารถทำลายเป้าหมายได้ก่อนที่ศัตรูจะเข้าถึงระยะยิงปลอดภัย หัวรบที่ใช้เป็นแบบ tandem head ซึ่งออกแบบมาพิเศษเพื่อเจาะเกราะรถถังที่มีเกราะเสริมหลายชั้นได้ในนัดเดียว นอกจากนี้ระบบเล็งยังเป็นแบบเลเซอร์กึ่งอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ยิงสามารถควบคุมได้ง่ายและรวดเร็ว ลดโอกาสพลาดเป้าแม้ในสถานการณ์รบที่เต็มไปด้วยความกดดัน การใช้งานของ Type 85 IIM ยังยืดหยุ่นมากสามารถติดตั้งได้บนยานเกราะล้อยาง รถบรรทุกทางทหารหรือแม้กระทั่งตั้งฐานยิงภาคพื้นดิน การออกแบบนี้ทำให้กองทัพสามารถปรับใช้ได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับภารกิจและพื้นที่ปฏิบัติการจริง สิ่งที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือเรื่องราคา โดยข้อมูลที่เปิดเผยในปี 2026 ระบุว่าราคาต่อหนึ่งระบบของ Type 85 IIM พร้อมอุปกรณ์สนับสนุนจะอยู่ที่ราว 1.5 ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 55 ล้านบาทต่อชุดหากมองเผินๆอาจจะดูแพงแต่ถ้าเทียบกับระบบต่อต้านรถถังจากยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา ที่มีราคาสูงกว่านี้เกือบ 2 เท่าแล้ว ถือว่ารุ่นนี้คุ้มค่ามากสำหรับกองทัพไทย การทดสอบภาคสนามที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่า Type 85 IIM สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระยะไกล และยังรองรับการทำงานร่วมกับ UAV หรือโดรนตรวจการที่ส่งข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์กลับมาให้ผู้ยิง เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีไปอีกขั้น ซึ่งนี่เป็นสัญญาณว่ากองทัพไทยเริ่มผสมผสานเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ากับระบบอาวุธได้อย่างลงตัว ในแง่ขององค์การบำรุงรักษาตัวระบบถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนเกินไปใช้ชิ้นส่วนที่หาง่ายและสามารถซ่อมบำรุงได้ในประเทศโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติเต็มร้อย นี่คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาคุ้มค่า เพราะไม่ใช่แค่ค่าจัดซื้อแต่รวมไปถึงค่าใช้จ่ายระยะยาวด้วย เมื่อพูดถึงยุทธศาสตร์ใหญ่การมี Type 85 IIM จะช่วยให้ไทยสามารถยับยั้งภัยคุกคามจากยานเกราะหรือรถถังสมัยใหม่ได้อย่างมั่นใจ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่หลายประเทศกำลังเสริมสร้างกองทัพอย่างต่อเนื่อง การลงทุนในระบบนี้จึงเปรียบเสมือนเกราะป้องกันอนาคตที่ทำให้ประเทศไทยไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ คำถามที่น่าสนใจก็คือ มันคุ้มค่าหรือไม่เมื่อเทียบกับระบบตะวันตก หากมองในมุมราคาประมาณ 55 ล้านบาทต่อชุดเทียบกับสมรรถนะที่สามารถทำลายรถถังหลักสมัยใหม่ได้จริง และยังใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ คำตอบคือคุ้มค่าอย่างแน่นอน และยังเป็นการลงทุนที่สร้างสมดุลระหว่างศักยภาพทางทหารกับงบประมาณที่มีอยู่ สุดท้ายแล้วการเข้าประจำการของ Type 85 IIM ไม่ใช่เพียงการซื้ออาวุธใหม่แต่คือการยกระดับกองทัพไทยให้ก้าวไปสู่มาตรฐานใหม่ที่ทันสมัยขึ้น ตอบโจทย์การป้องกันประเทศและส่งสัญญาณให้ประเทศรอบข้างเห็นว่าประเทศไทยพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ นี่คือข้อมูลล่าสุดของ Type 85 IIM รุ่นใหม่ในปี 2026 ที่ทั้งสมรรถนะและราคากำลังถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง แล้วคุณล่ะคิดว่าระบบนี้คุ้มค่ากับการลงทุนของกองทัพไทยหรือไม่ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง UNIQUE CAR AUTOS ของเราเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยี รถยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ